ดูอะไรครับ
ก็ดูลอตเตอรี่เนี่ยค่ะสิบสองล้านนะจ๊ะ
อ๋อ <laughs> มีแค่นี้ใช่ไหม
ก็มันมีแค่นี้สิบสองล้านเนอะ
<laughs> อ่า
เออครับให้ดูชัดๆเลยจ้ะ
โอ้ ถ้าดูนี่ถอดปริศนาดีๆนะจ๊ะ
คือไม่รู้นะก็คือก็เรานำเสนอแบบ
อืม
แบบ แบบนานาจิตตังเนาะ
ครับ
คือคิดอะไรได้เราก็บอกไปทีนี้จะมาไล่กรอบอยู่เนาะเมื่อวาน
อืม ครับ
อืมอะไรมันเด่นๆแบบนี้ก็ จัดไปนะครับ
อ่ะ
เลขสี่ตัวตัดออกตัวหนึ่งก็ได้สามตัวจัดการไปเลยจะประมาณนี้บอกใบ้
หลายคนก็ดูนะฮะ สีแดงๆนะ
อ่าไม่ไม่รู้นะให้ให้ดูเอาเองอะ
อืม ไม่รู้ดี ดูเอาเอง
เราไม่บอกว่าถูกไม่ถูกแต่ว่า
ครับ
มีความเข้าโครงว่าจะเป็นไปได้นะครับ กลางวันนี้ถ้ามีเฮละมั้ง
วันนี้มีเฮ
บางเอฟซี บางคนเขาก็จัดไปแล้วคิดว่านะเห็นบางคนก็เห็น พูดถึงแล้วก็ซื้อไปแล้วก็มีฝันดีอะไรประมาณนี้ก็ไอผมอะ มันหายรูปหน้าปกผมหาย กรอบสี่เหลี่ยมมันหายนี่เขาบอกตัวเลขมา
รูปโปรไฟล์ในไลน์หาย
เออโปรไฟล์หาย อ้าวทำไมเป็นรูปเป็นรูปดอกไม้เนาะ มันก็ ไปแปลนามรวมถ้ารูปมันก็ต้องเป็นสี่อยู่แล้วผมว่านะ
ครับ
มันหายมันไม่เห็นผมอะ นามผมมันก็ ปอปลาอยู่แล้ว มันโอเคมันน่าจะเข้ากันอยู่นะมันน่าจะเข้ากันนะใบนิดๆนะ
แปด
<laughs> อาจจะเต็งๆนะวันนี้อาจจะเต็งๆนะครับ เรามาดูรูปแปลปกเนาะ รูปแปลปกและกรณีพิเศษนะนี่ เดี๋ยวนะให้ดูรูปแปลปกอีกครั้ง เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเข้ากันดีนะ มันจะเห็นสามตัวหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันก็ซ่อนอยู่ในนี้ล่ะ เด่นชัด หนูก็หนึ่ง วัวก็สี่ ลูกโป่งปกติก็เป็นแปดแล้วก็จะซ่อนศูนย์วงกลม วงกลมต่อกันคือเป็นเลขแปดเนี่ยละอยู่ประมาณนี้ละ
อืม
คือหน้า
ถ้ามองดีๆมันก็เป็นเลขแปดศูนย์
ก็ได้อยู่ประมาณนี้คิดว่าเลขคงไม่หลุดจากเกาะแปรปกหรอกจ้ะ เบื้องต้นนะ
จะอะไรพิเศษตรงไหน
คือผมจะมีจุดพิเศษอยู่หรอก จุดยั้งคือ วัวเขาจะใส่หมวกกลวย คริสต์มาส
ครับ
เนี่ยเขาอาจจะเน้นอะไรสักอย่าง สี่มาร้อย
New Year อะไรอ่ะ I เปล่า
นะน่าจะสี่มานะ
New Year Year น่าจะสี่มา
เพราะว่าสี่สี่กัน สี่เนี่ยน่าจะมาชัวร์จ้ะ วิ่งวิ่งได้เลย <laughs> วิ่งวิ่งได้เลย
สี่มาชัวร์
<laughs> เพราะว่าไม่น่าพลาดนะว่าถ้าใส่หมวกกลวยอยู่ที่
เห็นไหม
จุดเด่นเขาจะใส่หมวกกลวยอ่ะยังไงก็ต้องมาสี่อ่ะมันก็ ก็ไม่รู้นะเขาจะทำอะไรเขาอาจจะ หลอกเรานิดๆอาจจะไม่ออกตรงตามที่เรามองเห็นอาจจะมีลักษณะการซ้อนซ้อน คือเราเปรียบเทียบกับรูปงวดที่แล้วคือเป็นรูป ธงชาติใช่ไหมทีนี้เขาจะซ้อนซ้อมรูปพานไว้สองรูป นี่ตัวเด่นคือสองสามสี่ห้าเขาไม่ออกเขาไปตัดเข้าศูนย์ นี่นี่ผ่านผ่านมันมีสองอัน ทีนี้ก็เลยโอเคโอเคงั้นวันนี้อาจจะหลอกอะไรสักอย่าง แต่ว่าเขาเขียนว่า Happy New Year คือสวัสดีปีใหม่และส่งท้ายปีเก่า คำว่าเก่าปีที่แล้วบวกกับใหม่ปี ที่แล้วหรือเปล่ายังไงยังไงนี่ครับอยู่ประมาณนี้มันต้องต้องเกี่ยวพันกับเลขเก่าอยู่นะ
จะถึง
ต้องถ้าถ้าถ้าเขียนอย่างนี้คือถ้าแปลตามโจทย์แล้วมันอาจจะเกี่ยวพันกับเลขเก่านิดๆแล้วล่ะ ก็ หืม นะครับ
อะไรนะ
นะเน้นเน้นเน้น
เน้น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 ดูมือดูมือ
นะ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 ครับเน้นเน้นนะครับ
อ่าดูมือนะนี่
เน้นเน้นนะครับโจะ
นี่
โจะนะครับเน้นเน้นนะ
ครับ ดูอะไรก็มีสาระนะครับสำหรับช่องนี้
มีสาระนะครับงวดนี้
ต้องตามอย่างเงี้ย ถึงจะได้เห็นช็อตเด็ด
คือถ้าคนไม่ฟังเนี่ยเสียเปรียบ
ใช่ครับ
ต้องตามเยอะ
คือบางคนก็จะโทรมาเลยก็อาจจะเสียเปรียบ
คือผมจะพูดอาจจะพูดไปเรื่องอื่นนะ
ใช่ครับ
คือมันจะทำให้เขาเรียกว่ามีมารผจญอยู่ ถ้าถ้าฟังเรื่อยๆเก็บข้อมูลเรื่อยๆโอ้แต่
ได้
เอฟ ซี อยู่ที่อยู่เมืองนอกเขาเก่งเขาจับ
ใช่ครับ
คำพูดผมหมด
คือเขาดูดูดูสดบ้างทันบ้างดูเทปบ้าง
เขาดูเหมือนโทรทัศน์เลยเขาต่อเข้าไป
อ่า
นั่งดูเลยเป็นโทรทัศน์เลยแล้ว
พอรายการเหมือน อ่า ลุงป๋องมาแล้วอะไรเงี้ย
อ่า YouTube Thailand เหมือนนี้เขาก็เปิดดูปั๊บก็เห็นแล้ว
ใช่ครับ อืม
ลุงป๋องปั๊บก็โอเคแล้วก็
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ดูอยู่นะครับ
ดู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 
ดูสดๆทุกครั้งเลย เอฟ ซี คนนี้ แล้วก็ถูกทุกงวดด้วย
แล้ว แล้วหลายคนเขาก็โอเคนะเขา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 รู้แล้วว่าผมเอ่ยหมายถึงอะไรแล้วตอนนี้
นะครับ ครับ ใช่ คือเริ่มจับทาง คือเราจะ
ผมจะไม่นำร่องหลักสิบให้นะเพราะว่า หลักสิบตัวสุดท้ายคือศูนย์ กรอบตัวนี้ไม่โชว์ ไม่โชว์แต่ว่าเป็นเป็นอยู่ในกลุ่มที่เขาจัดเซตไว้อยู่ นี่คือกรอบที่สามนะครับ ได้มาครั้งสุดท้ายเก้าเก้าสี่โชว์อยู่ แต่ว่าศูนย์ศูนย์สามไม่โชว์นะ แต่ถ้าเข้าเป้าอีกไปเข้าแปดหรืออะไรนี่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่ม เป็นประมาณสองตัวหรืออะไรอยู่ประมาณนี้ก่อนอาจจะสามตัวก็อีกสไตล์หนึ่งคือ มันเป็นกลุ่มที่เขาเซตไว้อยู่ละกลุ่มนี้ ถ้าดูดีๆมันก็เชื่อมพันกันทั้งหมดทั้งทั้งสามกรอบอะเชื่อมพันกันอยู่ นะครับก็ก็จัดไปตามนี้ก่อนนะครับ อธิบาย ง่ายๆ กลุ่มแรกมันก็น่าจะคือเลขพวก ก็อยู่ในกรอบนี้ครับมีเปอร์เซ็นต์สูงจ้ะ แทบจะสามตัวน่าจะอยู่ในนี้นะ นี่ตามตามผมมองดูนะสามตัวน่าจะได้กรอบนี้มีเปอร์เซ็นต์แล้ว หนึ่งกรอบ นะครับเดี๋ยว เมื่อกี้กรอบแรก ขนาดนั้นนะ ถ้าคนดูจริงๆเขาจะรู้แล้วว่าผมสื่ออะไรแล้ว
เขาเรียกว่ามีสปีชีส์หรือเปล่า
อ่าเบื้องต้นก็เอากรอบกรอบเดิมนี่ละขายของเก่านั่นแหละ
ไล่กันมาก่อนขายของเก่าบันไดขั้นแรก บันไดที่หนึ่ง
นะครับอันนี้มันออกเก้าสามอันนี้ออกห้าหนึ่งอันนี้ออกศูนย์สี่ ตัวนี้ออกหกหนึ่งนะครับตัวนี้ออกเก้าสี่ตัวนี้ออกศูนย์สามนะครับนี่ ตัวนี้ศูนย์สาม ทีนี้ในกรอบนี้นะปริศนาคือสามตัวอาจจะได้เหมือนกันนะนี่
ก็อยู่หมองกลางเลยหน่อแดงจึงคืง
จึงคืนนะครับสามตัวเลยนะจ๊ะ รู้สึกจะง่ายนะจ๊ะจับดีๆได้สามตัวงวดนี้ เลขรู้สึกจากเมนกลุ่มเดียวกัน
ครับ
นะครับ ถ้าสูง เอาแปดใส่หลักสิบ ถ้ากลางๆหน่อยเอาสี่ใส่หลักสิบอยู่ประมาณนี้จ้ะไม่ไม่เกินนี้เราหวย <laughs> ก็อยู่ในกลุ่มเป้าหมายหมดจ้ะนี่คือกรอบแรกเนาะให้ให้ให้ดูอีกรอบเผื่อคนจะแคป
ครับ ครับนะ
แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นสามตัวได้เหมือนกันกรอบนี้ อันนี้เป็นทางของสองหลักแสนนะถือว่า ยังมีลุ้นอยู่ หลบก็หลบไม่ไม่เยอะหรอกอาจจะมีสองตัวอยู่ในนี้ หลักร้อยเดี๋ยวค่อยหาใส่อีกเอาว่างั้นเถอะ
หลักร้อยจะอยู่ทริปสุดท้าย
หรือจะอาจจะ ได้หลักร้อยอีกถ้าเกิดตัว ตัวเขาทำอีกแบบตามสูตรเดิมก็น่าจะมีหลักร้อยอยู่ในใน ในช็อตนี้
อัดเข้าไปเลย
นี่อัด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 เร่งเลยนะใส่
อัดเร่งอัดเร่งเลย
ใส่กรอบสุดท้ายกรอบสุดท้ายเป็นกรอบเมนเฉยๆ
เดี๋ยวจะมาเรา ครับ
กรอบเมนหลักสิบ
เดี๋ยวเราจะมาอัดวาไรตี้ช่วงนู่นแหละใกล้หวยออกนั่นแหละ
เห็นนะครับขอแป๊บเดียวเวลาแป๊บเดียว ไปคนละพศเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรู้สึกเขาจะเด่นชัดเดี๋ยวผมขอเวลาคิดสักนิดก่อน เขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า ขอดูตัวทดก่อน เอาแต่ทีนี้ ก็จะมีกลุ่มรองเขาอีก หกเจ็ดแปดเก้าอาจจะมีคล้ายๆกลุ่ม นี่ผมเดาว่าปลายปีเป็นอะไรถ้าแม่งถ้าแม่งคือเอาจะเอาเลขเก่ามาก็เลยเรากลัวจะจอกหน้าต่ำ
งวดที่แล้วเห็นถูกไหม
อืม
ปีที่แล้วถูกนะลุงป๋องถูก
ผมถูกอยู่ทั้งบนทั้งล่างอยู่ปีที่แล้วนี่ก็เลย นี่แหละเขาโชว์ชัดแล้วทีนี้เขาจะมีอะไรซ่อนเร้น
ครับ
เขาจะไม่ออกตรงตามที่เราเห็น คือวัวกับหนูนี่คือชัดแล้วล่ะ จะมีอะไรซ่อนเร้นอาจจะมีตัวอื่นมาแทรกอีกสักตัวหนึ่ง ก็อยู่ในแปลปกเหมือนเดิมจ้ะ คือเน้นยังไงก็ต้อง
เห็นแวบๆอะไรล่าง เราสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
ก็อันนี้เบื้องต้นให้ให้ ให้
คนที่เข้ามาทีหลังนะ
อันนี้แปลปกใครยังไม่ดูสังเกตตัวแดงๆก็จัดไปเลยครับเอาออกตัวหนึ่งก็น่าจะได้สามตัวนะอยู่ประมาณนั้น <laughs> อาจจะกลับหัวกลับหางก็อาจจะได้สามตัวนะครับอยู่ประมาณนี้ละมันมีอยู่สองประเด็นแค่นั้นเอง นะครับ นะครับอีกรอบหนึ่ง นี่ก็นำเสนอแบบรวดเดียวจบ
แล้วอันนั้นไง แล้วก็อ่าเอาละครับ
อันนี้เนาะ อันนี้ผมผมผมไม่เคยทำมองมองเลขล่างหรอก แต่แล้วผมก็ลองมองดูต่อเออเมื่อเมื่อกี้เราถูกเลขรถพอดีเนาะมันบังเอิญแล้วก็มันมีเขา นี่ผมก็ลองส่องส่องดูเฉยๆนะ ทดสอบดูว่าจะเข้าไม่เข้านะ
เพราะว่ายังไม่ค่อยถนัดในส่วนเลขล่าง
ก็พอมองเห็นอยู่แต่ว่า คือจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ก็เลยลองดูนิดหน่อยลองส่อง ถูกไม่ถูกไม่รู้นะ มีโบชัวอยู่สิบตัวให้ลองไปเลือกซื้อลอตเตอรี่เอา
โบชัวโบชัวนะ
ก็อยู่ประมาณนี้นะถือ
สังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อาจจะมีเลขรถหน้ารถผมมาพ่วงอยู่ตัวเดียว นอกนั้นก็อยู่ในพื้นฐานมันหมดเลยจ้ะ ก็น่าอยู่ประมาณนี้นะเลขล่างถ้าศูนย์เข้าก็ง่ายน่าจะง่าย ศูนย์ศูนย์เบื้องต้นศูนย์หนึ่งอันดับสองศูนย์สี่เคยฝันเห็นผีเยอะๆก็จัดการไป หกแปดก็เป็นเลขเก่า แปดหกก็เป็น ก็นี่เป็นถือว่าเลขเก่าอันนี้ก็เป็นคำหมดศูนย์สี่ก็เลขเก่า ถ้าผมทำไมไปเขียนศูนย์สี่สองรอบโอ้ อันนี้ศูนย์สี่หรือหกสี่
หกสี่
หกสี่อ๋อหกสี่จ้ะก็ถือว่าเป็นเลขเก่า นี่ผมลองดูเฉยๆนะไม่รู้ถูกไม่ถูก มุมมองผมมันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ผมลองเขียนเฉยๆถ้าใครชอบเป็นพิเศษก็จัดไปตัวไหนก็ว่าไป ผมว่าเลขล่างนะผมลองลองลองจัดดูไม่รู้จะเข้าไม่เข้าทดสอบทดสอบ ออเดิร์ฟ